สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้ดูการเปิดโหมดมืออาชีพใน อี พี หนึ่งไปแล้ว ต่อไปเป็น อี พี สอง นะครับ จริงๆเป็นวิดีโอยาวอันเดียวนั่นแหละ บุญส่งถึงตัดออกนะครับ เพราะว่ามันโพสต์ขึ้น ในช่องคุณคิดอย่างไรบ่ได้ เพราะว่ามันยาวเกินไปนะครับ ก็เลยตัดออกเป็น สอง อี พี นะครับ ต่อไปไปเบิ่ง อี พี สอง นะครับ ในการเปิดโหมดมืออาชีพสำหรับคนที่อยากเป็นครีเอเตอร์นะครับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งตามที่ผมได้แนะนำครับ เชิญครับ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะนี้เราตั้งไปแล้วใช่ไหมครับ โปรไฟล์และแท็กนี่ครับ นี่ก็สำคัญนะครับ นี่ก็สำคัญนะครับ ใครสามารถโพสต์บนโปรไฟล์ของคุณได้บ้างนะครับ เราก็ตรงนี้ไม่เป็นสาธารณะนะครับ เฉพาะฉันหรือเพื่อนนะครับ เราเราอาจจะอนุญาตให้เพื่อนมามาโพสต์บนหน้าเฟซของเราก็ได้นะครับ เราแต่บุญส่งถึงเลือกไว้เป็นเฉพาะฉันนะครับ เป็นเฉพาะฉันนะครับนะครับ เป็นเฉพาะฉันนะครับ ใครสามารถเห็นสิ่งที่ผู้อื่นโพสต์ในข้อมูลส่วนตัวของคุณได้นะครับ ข้อมูลส่วนตัวเราก็ลงไว้ว่า ข้อมูลส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ เราเราจะต้องการให้ทุกคนเห็นก็ได้นะครับ แต่บุญส่งถึงเอาเป็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับนะครับ ใครสามารถเห็นสิ่งที่อนุญาตให้คนอื่นแชร์โพสต์ของคุณไปยังสตอรี่ของพวกเขาเองหรือไม่นะครับ ก็ควรที่จะอนุญาตนะครับ ควรที่จะอนุญาตนะครับ ใครสามารถเห็นสิ่งที่ผู้อื่นโพสต์ในข้อมูลส่วนตัวของคุณได้บ้างนะครับ ข้อมูลส่วนตัวของเราก็น่าจะเพื่อนแค่นั้นนะครับนะครับ หรือเราจะยกเว้นไว้ก็ได้ ตรงนี้เขาไม่ได้ห้ามนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครสามารถเห็นโพสต์ที่คุณถูกแท็กในโปรไฟล์ของคุณได้บ้าง ให้เพื่อนเห็นก็พอนะครับ เพราะว่าแท็กมาเราก็ไม่มั่นใจว่าโพสต์นั้นจะดีหรือไม่ดีนะครับ เป็นโพสต์ที่แท็กมานะครับ เราก็จำกัดไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ เมื่อมีคนแท็กคุณในโพสต์ คุณต้องการให้ใครเห็นโพสต์นั้นได้ หากคนกลุ่มนั้นยังไม่สามารถเห็นโพสต์ได้เฉพาะฉันนะครับ ก็เราก็จำกัดไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้มันเป็นการที่แบบว่าจะเปิดให้คนอื่นมาแท็กมาโพสต์อะไรในเฟซของเรา สะดวกจนเกินไปมันก็เป็นการไม่ดีนะครับเฟซของเราก็ต้องเป็นของเราที่จะมี อำนาจในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับยิ่งเราเปิดเป็นโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้คนเทคให้คนแท็กนะครับอะไรง่ายๆนั้น เราก็ต้องรับผิดชอบนะครับอยู่อยู่ในความรับผิดชอบของเราด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องจำกัดไว้หน่อยนะครับเฉพาะฉันเฉพาะเรานะครับข้อนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปการตรวจสอบ ต้องการตรวจสอบแท็กที่ผู้คนเพิ่มไปยังโพสต์ ของคุณก่อนที่จะแท็กปรากฏหรือไม่เราก็ต้องตรวจสอบนะเราก็ต้องขีดขึ้นมาว่าตรวจสอบนะครับเปิดนะเราต้องตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ ครับ ตรวจสอบสิ่งที่คนอื่นเห็น บนโปรไฟล์ของคุณนะครับดูนะครับก็เอาไว้อย่างนั้นแหละครับถูกแล้วครับ ต้องการตรวจสอบโพสต์ที่มีคนแท็กคุณก่อนที่จะปรากฏบนโปรไฟล์ของคุณหรือไม่แน่นอนเราต้องตรวจสอบอยู่แล้วเราก็ต้องเปิดออกมานะครับเปิดออกมานะครับเราต้องตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ นะครับ นะครับนี่ก็ นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็โปรไฟล์และการแท็กนี่สำคัญนะครับเราก็กลับออกไปนะครับเสร็จแล้วดูหัวข้ออื่นสิ ที่เราจะต้องดูนะครับการชำระเงินค่าโฆษณาการชำระเงินอะไรต่างๆนี่เราก็ไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ แต่เบื้องต้นนี้นะครับ เราก็ เกี่ยวกับการโฆษณาการชำระโฆษณานี่ก็สำคัญนะครับเราก็เข้าไปนะครับเข้าไป นะครับ เราจะจ่ายเป็น แบบไหนเราก็ต้องเข้ามาศึกษาวิธีการชำระเงินนะครับวิธีเพิ่มการชำระเงินเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นรายละเอียดที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนแรกเราเปิดเท่านี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราอยากจะโฆษณา คลิปเรียวของเราโฆษณาโพสต์ของเราที่คิดว่าอยากจะต้องการจ่ายค่าโฆษณาเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับการชำระเงินการโฆษณานะครับ นะครับ นะครับแล้วก็ มีรายละเอียดอื่นๆปลีกย่อยอีก เยอะนะครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมที่เราจะเข้าไป ตั้งค่าเข้าไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับนะครับ นะครับ เราก็ค่อยศึกษาไปรายละเอียดเยอะมากๆเราจะศึกษาในคราวเดียวนั้นไม่จบแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากนะครับ Facebook นะครับนี่ก็คือ เอาหลักๆตอนที่เราเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพใหม่ๆนี้เราต้องดำเนินการอะไรบ้างนะครับ แล้วเราค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมเป็นข้อๆไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาที่ ตรวจดูซิความเป็นส่วนตัวอะไรนี่เราเข้าไปศึกษาเป็นข้อๆไปนะครับ บุญส่งถึง ได้ศึกษารายละเอียดให้แน่ชัดแล้วก็จะมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับนะครับ เป็นเรื่องๆไปนะครับ จะเอาคราวเดียวทั้งหมดเลยนี่ไม่ได้ เพราะว่าจะ ยาวมากแล้วก็จะ จำไม่หวาดไม่หวั่นนะครับ แล้วก็มาที่ หน้านี้นะครับ หน้าเฟซของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรง โปรไฟล์ของเรานี่ครับ มันก็จะขึ้นว่า นี่ครับ พอเราตั้งค่าเสร็จก็จะเป็น Profile Creator Digital เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี เฟซบุ๊ก ดอท คอม ตรงนี้เราก็ต้องใส่ไว้นะ ใส่ Facebook บางคนไปใส่ YouTube ไม่ถูกนะครับ ต้องใส่เป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมไปดูแลความเรียบร้อยเพิ่มเติมเราก็เข้าไปจุดสามจุดนี่แหละครับ แล้วก็ไปดูหัวข้อต่างๆ แล้วก็ค่อยตั้งๆไปดูไปนะครับ นะครับ ในวันนี้บุญส่งถึงให้คำแนะนำนะครับ คนที่ต้องการจะเปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะครับ ตรงนี้แตะไม่ได้นะครับ อย่าลืมนี่เห็นไหมบุญส่งถึงเปิดเป็นเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเห็นไหมครับ ถ้าแตะอีกทีก็คือปิด หมายถึงว่าผลงานอะไรที่เราสร้างสรรค์ไว้ทั้งหมดนะ <laughs> เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ เอามือไปใกล้ไม่ได้นะครับ <laughs> เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ อธิบายให้ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ฟังก็สง เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ไปแตะไม่ได้เลยนะครับนะครับ เดี๋ยวมือไปโดนแล้วยุ่งเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับวันนี้นะครับ คงจะได้ประโยชน์ไปเยอะพอสมควรนะครับ ใช้เวลาไป สิบห้า นาทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ